ค่าไฟ อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟ บำรุงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สได้ที่นี่เลยนะครับ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟ บำรุงค่าน้ำค่าไฟได้ที่นี่เลยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับอนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟ อนุโมทนาบุญด้วยครับอนุโมทนาบุญ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับ บำรุงค่าอนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับ
ลูกก็ทุบๆมานี่มาใกล้ๆแม่ สูงแล้วไหมคะ เป็นหนุ่มแล้วค่ะเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
งานใต้เลย
ทุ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  เป็นหนุ่มแล้วค่ะพระอาจารย์ สูงมาก เอาแล้วใส่ทุทุ ทุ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  ทุ ลูกหมาทุทุมาใกล้ๆแม่ทุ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 
ว่าไปเดินท ครับ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สบำรุงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สครับ
หอมเลยนะคะ
นาบุญ
ร้อน
ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สครับ
แดดร้อนหลายเลย
บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟได้ที่นี่เลยนะครับอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ไปไหนป้ามีงานต้องทำโอเค
บำรุงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สได้ที่นี่เลยนะครับอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญ
เนี่ย
ไม่รู้
ครับ ขอรูป สวยหน่อย โอเคขอบคุณครับ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟได้ที่นี่เลยนะครับ บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับอนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญ บำรุงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สได้ที่นี่เลยนะครับอนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญ วัดนะ ขออนุญาต อนุโมทนาบุญครับอนุโมทนา ขออนุญาตไง บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่า บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับค่าน้ำค่าไฟอนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนา
หน่อยแล้วทำล้อให้ครับ
บำรุงค่าน้ำค่าไฟได้ที่นี่เลยนะครับอนุโมทนาบุญครับ
เห็นแบบตากล้องอาชีพมันมีล้อด้วย
รู้จักเลย บำรุงค่าน้ำค่าไฟครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟ อนุโมทนาบุญครับ
นั่งถาม แต่ท่านจะมา
โอเคและหน้าที่ โอเค หน้าที่ผมหมดแล้ว ตอนนี้หน้าที่ของเฮรัญญิก หน้าที่ของเฮรัญญิก ครับ หน้าที่ของเฮรัญญิก
See, this is why I say you can't, Daddy. You can't get it a lot higher. You can't.
No, I just can't hold the bag.
ไม่เลยโยมก็ไม่เคยรู้
โอ้โหเจ้าว่าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
อ๋อ